ผมก็ไปหาข้อมูลเอาในเว็บไซต์ครับผมว่าแบบเขามี warranty เนี่ยกี่ปีช่างเนี่ยมาดูผมไหมบริการหลังการขายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคือครบวงจรหมดเลยครับผมตอบโจทย์ผมมากๆผมก็เลยเลือกที่จะซื้อเขาเลยครับผม
นัตถิกัมมัง อัลกาพลัง น้ำแข็งใดในโลกสะอาดเท่า ULKA ไม่มี
เฮ้ย ผิดรายการ
ULKA Installation
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน ULKA เดินทางไกลไปถึงจังหวัดตราดนำเครื่องทำน้ำแข็ง ULKA รุ่น สี่สิบห้า เอฟ ขึ้นเรือข้ามฟาก ข้ามน้ำ ข้ามทะเล เพื่อเดินทางไปยังเกาะช้าง โดยเครื่องที่เราจะไปติดตั้งกันในวันนี้ ก็เป็นเครื่องทำน้ำแข็ง ULKA เครื่องที่ หก ของเกาะช้าง ซึ่งเราจะไปติดตั้งกันถึงจุดสูงสุดของเกาะช้าง กับคาเฟ่ที่มีชื่อว่า The Mount Cafe The Top Mountain Sky and Sea
ไอ้ยะใช่ใช่
สวัสดีครับ ชื่อลบนะครับผมเป็นเจ้าของร้าน The Mount ครับตามป้ายนี้เลยครับ The Mount เราอยู่ที่เกาะช้างนะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านไก่แบนะครับร้านเราเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านนะครับอยู่จุดที่สูงที่สุดในเกาะครับผมแล้วเราก็เห็นวิวทั้งหมดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบองศารอบตัวร้านแบบนี้เลย ร้านเราจะขายเป็นพวกเบเกอรี่นะครับผมกับกาแฟนะครับที่เราคัดสรรมาแล้วก็เลือกมานะครับผมมีทั้งบริการอินเทอร์เน็ตนะครับผมห้องน้ำ Wi-Fi หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่ทำให้ลูกค้าทำงานได้นะครับผมนั่ง enjoy กับวิวแล้วก็สนุกกับที่นี่ด้วยเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะครับผมจนถึงประมาณทุ่มหนึ่งครับ
รู้จัก ULKA ได้ยังไง
มีคนรู้จักให้ไปศึกษาดูงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งครับในเกาะช้างครับผมเขาก็บอกว่าแบรนด์เนี่ยเขาใช้หลายตัวนะที่อื่นก็ใช้หลังจากนั้นนะครับประมาณวันสองวันเนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลเอาในเว็บไซต์ครับผมว่าแบบเขามี warranty เนี่ยกี่ปีช่างเนี่ยมาดูผมไหมแล้วก็บริการหลังการขายเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างก็ทุกอย่างเนี่ยคือครบวงจรหมดเลยครับผมตอบโจทย์ผมมากๆผมก็เลยเลือกที่จะซื้อเขาเลยครับผมรวมถึงแอดมินเนี่ยคือให้ข้อมูลที่ค่อนข้างดีมากแค่เราทักไปบอกเขานะครับหรือว่าเข้าไปสอบถามเขาเรื่องราคานะครับเขาบอกทุกอย่างนะครับว่าเราควรใช้ขนาดเท่าไหร่น้ำแบบไหนเราควรจะติดตั้งตรงไหนคือทาง ULKA มีให้หมดเลยครับ
เครื่องทำน้ำแข็ง ULKA รุ่น สี่สิบห้า เอฟ จะผลิตน้ำแข็งทรงเหลี่ยม full cube ครั้งละ สี่สิบห้า ก้อน และผลิตต่อวันได้ถึง สี่สิบห้า กิโลกรัม
ไอ้ยะใช่ใช่
That's a wrap.
และใครที่มาเที่ยวเกาะช้าง ก็สามารถมาทานกาแฟอร่อยจากน้ำแข็งสะอาด และดื่มด่ำวิวดีๆกันได้เลย
ULKA ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต